รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีครับอ้าวตื่นกันได้แล้วไม่เอา
สวัสดีค่ะ
5 นาที 10 นาทีแล้วนะครับ ไม่ได้ครับ ถ้าทำแบบนี้แปลว่าคุณกำลังขี้เกียจอยู่
ค่ะ
ร่างกายของเรานั้นต้องการตื่นขึ้นมาดูรายการนี้ครับ เพราะรายการนี้คนป่วยต้องดูครับ
และไม่ป่วยก็ต้องดูนะคะ เพราะนี่คือรายการ
อยู่เป็นลืมป่วย
อยู่เป็นลืมป่วย ลูกแก้วการกมลค่ะ
แอนดี้เขมพิมุกครับ
วันนี้ขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะ มาแทนที่น้องหวานๆอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่แอนดี้
อีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ถ้าครั้งหน้าคิดตังค์นะ
<laughs> ยินดีอยากมาร่วมรายการมากๆค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เป็นเกียรติมาก ๆ เลยทีเดียว เราต้องการคนเก่ง ๆ แบบนี้ครับ มาเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าร่างกายของเรานั้นสามารถดูแลด้วยตัวเองได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อย่างเช่นช่วงแรกลูกแก้วชอบมากๆเลยนะคะ กับการเริ่มออกกำลังกายวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรคะพี่แอนดี้
อ้าว เดี๋ยวนี้เนี่ยเซเลบริตี้ดาราเนี่ยที่เป็นโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยชอบเล่นกีฬาอะไรมากที่สุดครับ
ค่ะ เล่นกีฬาอะไรมากที่สุดเหรอคะ
ติ๊กต็อกหมดเวลาครับผม
ค่ะ
<laughs> ยังไม่คิด
เวลาน้อยจังเลยค่ะคุณผู้ชม
<laughs> อะไรครับอะไรครับ
ทำอะไรอะคะ ออกกำลังกายคะตีแบดได้ไหมคะ
ตีแบดอันนี้ใครเขาเล่นแล้ว
เหรอคะ
ตอนนี้เป็น in trend มาก
เป็นเทรนด์ด้วยเหรอคะ
มีนวมสองนวม มีกางเกงเขียนคำว่ามวยไทย
โอ้โห ชัดเจนเลยต่อยมวยกันเถอะ
นี่ไง ถูกต้องเลยนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่านี่ถือเป็นอีกหนึ่งกีฬานะครับที่สอนให้ผู้หญิงรู้จัก
อืม
self defense การป้องกันตัวเอง
ค่ะ
และบวกกับการเขาเรียกว่าออกกำลังกายได้ทุกส่วน
โอ้โห
ลดเซลลูไลท์แคลอรี่อะไรต่างๆ ออกหมดจริง ๆ
ค่ะ
อยากลองไหมครับ
อยากลองแล้วค่ะ มีคนบอกว่ามันเหนื่อยมาก ไม่รู้จะยากหรือเปล่านะคะพี่แอนดี้
เอ้าได้ไม่ยากเลยครับ อยู่กับพี่แล้วจะยากได้ไง เพราะช่วงนี้คือขยับกันเถอะ
โดยปกตินะครับเวลาที่เราออกกำลังกายเป็นประจำสองอย่างที่เราต้องทำเสมอนะครับสิ่งแรกเลยคือการเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะออกกำลังกายไม่ว่าจะกีฬาไหนก็ตามนะครับอีกข้อหนึ่งที่เรามักจะทำเป็นประจำเลยหลังที่เราออกกำลังกายเสร็จนะครับคือการทำให้กล้ามเนื้อเกิดการผ่อนคลายหรือบางทีเราเรียกว่าการ stretching นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะลองมาดูว่าเวลาที่เราออกกำลังกายด้วยมวยไทยนะครับหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วรู้สึกได้ใช้กล้ามเนื้ออย่างเต็มที่ไม่ว่ากล้ามเนื้อแขนขาหรือลำตัวต่างๆนะครับเราจะใช้ท่าโยคะนะครับเข้ามาช่วยยังไงบ้างเพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อเราเรียกคลาสนี้ว่า boxing therapy ครับและเดี๋ยวเราไปลองฝึกกันดูนะครับ สำหรับการออกกำลังกายในวันนี้นะครับเราเรียกว่า boxing therapy นะครับหลายๆคนที่ชอบการออกกำลังกายด้วยมวยไทยนะครับเราจะใช้โยคะเข้ามาช่วยในการทำให้กล้ามเนื้อนะครับรู้สึกถึงการผ่อนคลายนะครับสบายตัวมากขึ้นเพราะเวลาที่เราฝึกมวยไทยนะครับมันมีกล้ามเนื้อหลายๆส่วนที่เราได้ใช้งานอย่างเต็มที่นะครับเดี๋ยวเรามาพบกับครูผู้สอนนะครับคุณครูซินดี้นะครับคุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับในวันนี้นะครับเราเรียกว่า boxing therapy นะครับขอต้องบอกว่าเป็นคำจำกัดความของการออกกำลังกายในวันนี้หน่อยว่า boxing therapy คืออะไรครับ
Boxing Therapy เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อค่ะ หลังจากที่เราต่อยมวยเสร็จหรือว่าเราออกกำลังกายอื่นๆก็ตามนะคะ เราสามารถใช้คลาสนี้ในการยืดเหยียดร่างกายได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยาน การวิ่ง การต่อยมวย หรือออกกำลังกายใดๆก็ตาม ส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาเรื่อง บ่าไหล่ที่จะตึงเกร็งนะคะ
หัวไหล่ ครับ
แล้วก็ช่วงหลังล่าง
ช่วงหลังล่าง
ต้นขา
นะครับ
ที่จะมีปัญหามาก แล้วก็ช่วงใต้เข่าหัวเข่าข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันจะได้ทั้งหมดทั้งร่างกายไปในเวลาเดียวกัน
เดี๋ยวเราจะลองเริ่มในการทำ boxing therapy นะครับว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างแล้วแต่ละท่าเนี่ยช่วยในส่วนของกล้ามเนื้อไหนเพราะเดี๋ยวเวลาเราทำโยคะในแต่ละท่านะครับเราจะรู้สึกได้เลยว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนตึงส่วนไหนถูกคลายแล้วยืดออกนะครับเดี๋ยวให้ครูซินดี้เริ่มได้เลยครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเริ่มด้วยการนอนหงายก่อนนะคะปรับลมหายใจของเราค่ะ
ครับ
เราจะต้องตั้งส้นเท้าขึ้นเนาะ แล้วนอนหงายไปเลย ตั้งเข่าขึ้น เราก็เริ่มด้วยการนอนหงายนะคะแล้ว
ครับ
ชันเข่าขึ้น อาจจะเก็บเข่าเข้าหรือจะกางเข่าออกนิดนึง เอาตามที่เราสะดวกเลย อยู่ในท่านี้เพื่อที่เราจะเก็บกล้ามเนื้อหลังของเราให้ติดกับพื้นไว้ เพราะฉะนั้นกระดูกสันหลังทุกส่วนเราเก็บติดพื้นให้แน่นแล้วเรามาสังเกตลมหายใจของเรานิดนึง เอามือขวาไว้ที่หน้าอกด้านซ้ายค่ะ ตรงหัวใจของเราเลย มือซ้ายไว้ที่หน้าท้องถ้าเราหลับตาลงได้เราหลับตาลงพยายามดึงสติอยู่กับตัวเองเราหายใจเข้าออกสังเกตลมหายใจของเรา หายใจเข้าเราหายใจเข้าออกทางปลายจมูกอย่างเดียว สูดลมหายใจเข้าลึก ผ่อนลมหายใจออกยาว นอกจากที่หน้าอกเราจะขยายพองขึ้นแล้ว เราสังเกตที่หน้าท้องของเราว่าเราหายใจเข้าถึงกระบังลมด้านล่างทำให้หน้าท้องเราขยายขึ้น ด้วยไหม เพื่อที่ออกซิเจนเมื่อเราหายใจเข้าไปจนถึงหน้าท้องด้านล่างแล้วเนี่ย ออกซิเจนมันเข้าสู่ร่างกายมากขึ้นเนาะเราอาจจะอยู่ในท่านี้สักนาที 2 นาที เพื่อปรับลมหายใจของเราให้นิ่งและยาวมากขึ้น แล้วเราสามารถปล่อยมือมาไว้ที่หน้าท้อง หรือปล่อยมือตามสบายได้ด้านข้าง ให้ร่างกายเราได้ผ่อนคลายมากขึ้น จากนั้นเรากอดเข่าเข้าชิดอกค่ะ ถ้าเรามือซ้ายจับไปข้อศอกขวาได้ เอื้อมไปจับข้อศอกฝั่งตรงข้ามเลยเนาะ มือขวาจับศอกซ้าย นี้พอเราหายใจเข้าเราดึงให้สะโพกเราใกล้ชิดพื้นมากขึ้น เป็นการยืดเหยียดกระดูกสันหลังของเรา ยืดเหยียดแผ่นหลังของเราทั้งหมดมากขึ้น ข้อต่อของเราภาพลงใกล้ชิดลำตัวมากขึ้น สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเราดึงให้หน้าขาใกล้กับลำตัวมากขึ้นค่ะ หายใจเข้าให้ลึก ผ่อนลมหายใจออก ดึงใช้ออกแรงจากแขนของเราดึงไหล่ให้ไกลใบหูค่ะ ไม่ออกแรงจากบ่าไหล่เนาะ ออกแรงจากแขน แต่ถ้าเราตึงมาก เราไม่สามารถรวบไปจับศอกฝั่งตรงข้ามได้ มือจับไว้ที่หน้าแข้งได้ แค่ดึงลำตัวกลับลงมา ตึงหน้าแข้งลงมา ให้ใกล้ลำตัว เก็บคางเข้าชิดอกนิดหนึ่ง ให้ทุกส่วนเป็นปกติธรรมชาติเนาะ neutral spine สูดลมหายใจเข้าลึก ผ่อนลมหายใจออกยาว จากนั้นค่อยๆคลายลำตัวค่ะ คลายเท้าออกมา Thread the needle นิดนึง เปิดหลังขามากขึ้นเนาะ เท้าซ้ายวางไว้ที่หน้าตักขวาค่ะ อาจจะกระดกฝ่าเท้าขึ้นเป็นการ protect หัวเข่า ป้องกันข้อต่อหัวเข่าของเราเนาะ จากนั้นยกเท้าขวาขึ้นมา มือจับไปที่หน้าแข้งค่ะ แต่ถ้าตึงมากจับไปที่หลังขาได้ หายใจเข้า หายใจออกดึงหน้าขามาใกล้กับลำตัวมากขึ้น เมื่อเราหายใจเข้าเหมือนเดิม ยึดหลักที่เราดึงสะโพกลงเป็นการยืดเหยียดสันหลังของเราเนาะ หายใจออกแล้วเราดึงหน้าขาใกล้หน้าแข้งมากขึ้น เราสามารถมองไปที่หน้าอกของเรา มองผ่านไปที่หัวเข่า สูดลมหายใจเข้า จะรู้สึกถึงการยืดเหยียดของหลังขาด้านซ้าย ผ่อนลมหายใจออกยาว เหมือนเดิมแรงจากแขนไม่ใช้แรงจากคอบ่าไหล่ เพราะฉะนั้นเก็บไหล่ให้ไกลจากใบหูไว้ สูดลมหายใจเข้าให้ลึกไว้ ผ่อนลมหายใจออก แล้วเราสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ Happy Baby Pose ค่ะ เราเน้นการคลายหลังของเราก่อนเนาะ ยกฝ่าเท้าตั้งขึ้นค่ะ งอเข่า มือจับไปที่ขอบเท้าด้านนอก ตั้งเข่าได้ ตั้งเข่า หายใจเข้าเหมือนเดิมเลย ดึงสะโพกลงไปใกล้ชิดพื้นมากขึ้น หายใจออกเราไม่โด่งสะโพกกลับขึ้นมานะ เก็บสะโพกอยู่ที่เดิม แล้วเรากดให้หน้าขาเราใกล้กับ ลำตัวเรามากขึ้น เราอาจจะเปิดขาออกด้านข้างนิดหนึ่ง จะได้ไม่โดนลำตัวของเราเต็มๆ แต่เวลาเราเปิดเข่าออกมาอยู่ข้างลำตัวเรา นั้นเข่าเราจะใกล้กับรักแร้ของเรา สูดลมหายใจเข้าลึก ผ่อนลมหายใจออกยาว
สำหรับในวันนี้นะครับท่าทุกท่าที่เราได้ทำไปนะครับเป็นการคลายกล้ามเนื้อโดยเฉพาะช่วงบริเวณสะโพกก้นนะครับซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่เชื่อมมาบริเวณหลังล่าง
หลังล่าง
หลายๆคนนะครับจะมีอาการรู้สึกตึงรู้สึกเมื่อยบริเวณนี้นะครับไม่เฉพาะกับการออกกำลังกายลักษณะมวยไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือปั่นจักรยานก็ตามนั้นทุกๆคนสามารถนำท่าต่างๆนี้เข้าไปช่วยทั้งหมดเวลาที่เราออกกำลังกายเสร็จได้ในวันนี้ต้องขอบคุณครูซินดี้มากนะครับขอบคุณครับ
ออกกำลังกายแค่มวย ใช่ ใช่ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
การออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องยากนะครับมาขยับร่างกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงกันครับ
ต่อยครับเก่งซ้ายหน่อย เตะขึ้นหน่อย
นี
เก่งมากหันหน้าโอ้ยนี่มาเลยครับต่อยเลยครับต่อยเลย
่โอ้โหอาหารน่ามากค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อื
นี่
ม อืมเอออ่ะพอแล้วค่ะพี่แอนดี้จบแล้วค่ะจบแล้วค่ะ
โอเคครับ
เออมาเข้าเรื่องกันดีกว่า
นี่ก็ เห็นไหมครับการออกกำลังกายนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามมากโดยเฉพาะความเอาความเป็นมวยไทยเนี่ยเข้ามาเขาเรียกว่ามา blend
ใช
mix เข้าไปกับการออกกำลังกายเพื่อในการลดน้ำหนักและดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ
่ ใช่แล้วค่ะโหเต็มอิ่มมากเลย
ชอบไหม
ชอบค่ะเริ่มติดใจเบาๆจากพี่แอนดี้สอนด้วยแล้วก็
ถูกต้อง
จากที่ได้ดูช่วงเมื่อกี้ด้วยนะคะกับการต่อยมวยนั่นเอง
เก่งมากเลยทีเดียวอ่ะวอร์มกันไปแล้วร่างกายอุ่นเครื่องเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ใจล่ะครับ ผ่อนคลายหรือยัง
ใจ ยังเลยต้องทำยังไงคะ
นี่ไง ต้องพาไปเที่ยวหน่อยแล้ว
ถูกต้อง
น้องชายผมครับน้องมิสเตอร์จอห์นสันของผมครับเตรียมพร้อมพาคุณไปเที่ยวกันแต่ขอพักนิดเดียวเดี๋ยวกลับมากับช่วงหน้ากับช่วงสบายสบาย สักครู่เดียวครับ
ก็จะเป็นการนอนเยอะๆมากกว่าค่ะนอนแล้วก็เรื่องวิตามินเนี่ยต้องกินยังไงก็ต้องกินนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้ง่ายที่สุดแล้วสำหรับใครหลายๆคนที่เขาทำได้โดยที่แบบไม่ต้องใช้แบบเงินราคาแพงนะคะ